นี่เจ้าเสี่ยว อ่า
อืม
เหมาะ อืม
อิ่มกันไหม เริ่มทำน้ำปูแล้วเจ้าน้ำปูยายมอนเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้า
ตาจวน
ครับ สวัสดีเจ้า
นี่ยายมอนเริ่มทำน้ำปูกันแล้วเจ้าเนาะปีหกแปดนะเจ้าน้ำปูอ่าช่วงนี้ก็เข้าเขียวแล้วเด้อเจ้าเนาะน้ำปูทำได้แล้วเจ้านะปูสลัดลูกอย่างเรียบร้อยแล้วเจ้า
ทำปู่แล้วนะเจ้าเนอ
ก็
จัมโบ้อยู่ไหนจัมโบ้
ก็จะเริ่มทำน้ำปูกันนะ
กินแล้วเนอเจ้าใครจะกินน้ำปู
สำหรับท่านใดที่จองน้ำปูเข้ามาแล้วเจ้าเนาะเดี๋ยวอ่า ปีนี้รอรับได้เลยนะเจ้านี่น้ำปูกำลังทำนะเจ้าเด้อนี่กำลังเริ่มทำเจ้า
ยายมอนจะ จะเคาะเอาในมันออกหมดเลย
อืม
มันจะเคาะเอาในมันออกหมด
ปูนาเจ้าปูเหมาะๆเลยนะ นี่ ปูสวยๆเลยเจ้า เป็นสองคนตายายช่วยกันนะเจ้าเนาะวันนี้เจ้า ปูตีไปหามานะเจ้านานจิ้วจะเป็นคนไปหาปูในนาเข้านะเจ้าแล้วก็มาขังไว้นะเจ้าเนาะสักสองสามวันเขาถึงจะเอามาทำน้ำปูนะเจ้า ตอนนี้เขาจำเอานะเจ้า
นี่มาเอา นี่ข้อขวางละขวางพี่
ตรงนี้มันจะทำให้น้ำปูเขาขมนะเจ้าเนี่ยเนี่ยนี่เขาก็จะเหลือแค่ส่วนที่เป็นกระดองนะเจ้าเนี่ยแบบนี้นะเอาเนี่ยแบบนี้เจ้าเขาจะเอาไว้ ส่วนนี้เขาจะเอาต่ำนะเจ้าเนาะเอาไปใส่ข้าวโม่นะเจ้าทั้งหมดแล้วก็ไปตำรวมกับสมุนไพรเฮานะเจ้า โอ้มีต่อด้วยนะเจ้าเนี่ยเป็นมันมันเนาะ ส่วนอกมันเจ้า วันนี้บรรยากาศดีดีเจ้าฝนก็ลิ่นๆนะเจ้าอากาศเย็นเจ้า เรียบร้อยเจ้านี่ นี่เดี๋ยวเขาจะไปโม่นะเจ้าเนาะพร้อมกับสมุนไพรของเขานะเจ้า เราจะไปหาสมุนไพรนะเจ้าที่จะใส่กันนะเจ้าเนาะนี่เป็นใบมะแก้วเจ้าใบจะไคร้เจ้า เห็นใบมันนะเจ้า ส่วนนี้เป็นใบขมิ้นเจ้า ใบหม่อนเจ้า แล้วก็ใบข่าเจ้า ยายมอนจะใส่สมุนไพรหลายตัวเลยเจ้าเนาะแล้วก็ใบถั่วแห่เจ้า เจ้าเนาะก็คือข้าวปูเจ้าแล้วก็ข้าวต้มหมูเจ้า ได้ละ แล้วก็มากรองนะเจ้าเนาะหมักทิ้งไว้ประมาณแปดชั่วโมงนะเจ้านะ แล้วอีกวันนึงเขาก็มาเคี่ยวกันนะเจ้าเนาะ ใช้เวลาเคี่ยวแบบหมดวันเลยเจ้าเนาะเคี่ยวไปประมาณ
หอม
สิบกว่าชั่วโมงเลยเจ้า
<laughs>
ต้มเสร็จแล้วเจ้าน้ำปูยาย
เริ่มหอมละ
จ้าเรียบร้อย
มอนเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเจ้านี่ดูน้องให้ พี่น้องดูความข้นความเข้มของมันด้วยเจ้านี่นี่ นี่เหมาะเลยเจ้าน้ำปูยายมอน อย่างหอมนะเจ้าเนาะสูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะเจ้าเนาะแบบนี้เขาเก็บได้เหมือนนะแม่เนาะ
หอม เจ้า
นะเก็บข้างปีได้แต่แนะนำเพื่อใส่ในตู้เย็นจะดีที่สุดนะเจ้า
ตู้เย็นเนอ
อ่านี่แล้วแล้วกว่าจะแล้วนะเจ้าเนาะเคี่ยวจนพี่น้อง นี่
นี
นี่เรีย่บร้อยแล้วเจ้าเนาะ
อืม
นี่ถ้าได้สนใจนะเจ้าเนาะสนใจน้ำปูยายมอนนะเจ้าก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะเจ้าเนาะอ่าเดี๋ยวแป้งจะทิ้งไลน์ไว้ให้ได้นะเจ้านี่ อ่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
ส วัสดีเจ้า